Hello, hello, check, check, one, two, check, one, two. 抱きしめた心のコスモ熱く燃やせ奇跡を起こせ傷ついたままじゃいないと誓い合った遥かな銀河。ペガサスフレンドし正直夢だけは誰も奪えない心の翼だから。信じや夢はみんな信じや明日よじゃ Oh yeah 信じやペガサスのように信じや今こそ羽ばたけ。สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพวกเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้พวกเราได้มาแสดงความสามารถในวันนี้ พบกับพวกเราวงปลาทูมันส์ครับผม ทำอะไรไม่ดีกับใครไว้จะรู้ดีกว่า ช่วงนี้พระท่านเตือนไม่จะรู้ เฮ้ยเธอทำอะไรมัน ทำไมหน้าตาดูมองให้เธอทำอะไรมานะ เฮ้ยเธอทำอะไรมานะหน้าตาอย่างกับโดนของเฮ้ยเธอทำอะไรมานะ ทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้จะรู้ดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย คือวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอจะมีไกลหมดแล้ว รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เจอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมานะ รู้ตัวทำอะไรมานะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมานะ ก่อนตายได้ทำอะไรดีๆเก็บไว้คงจะดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนไม่เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย เขาว่าทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย บุญเธอจะมีไกลหมดแล้ว เคยทำให้เขาเจ็บเหมือนมีดปักกลางใจตอนนี้เขากลับมาเขาคงไม่ปล่อยให้ผ่านไปคำพูดที่เจอจึงว่าเก็บยังฝังอยู่ในใจเหมือนเงายังตามติดไม่มีจางหายไปอ่ะระวังตัวไว้หน่อยก็ไม่ใช่คนลืมง่ายคนผิดไม่เคยจำคนโดนกระทำไม่เคยลืมนะ Yeah. ช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำได้ใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย เขาวัดสมุนบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอจะมีไกลหมดแล้ว รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เจอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมานะ รู้ตัวทำอะไรมานะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ ตัวทำอะไรมานะ ก็ใครทำอะไรดีๆเก็บไว้คงจะดีกว่าช่วงนี้พระนั้นเตือนใครจะรู้ว่า ช่วงนี้ระวังหน่อย เห็นทำไรใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเขาว่าทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย บุญเธอจะมีใครหมดแล้ว ช่วง เห็นทำไรใครบ่อยๆช่วงนี้ ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเขาว่าทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอจะมีใครหมด บุญเธอจะมีใครหมด No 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 เขาว่าทำบุญบ่อยๆเขาว่าทำบุญบ่อยๆบุญเธอจะมีใครหมด บุญเธอจะมีใครหมด เพราะว่ารักจึงเปรียบเท่านั้นเป็นหนึ่งชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเท่านั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนจึงล้นเไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นหนึ่งความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันต้องกลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเสมอเกิน รักเสมอไป รักเหลือเกินรักเธอไม่มีใคร หวังเสมอเกินหวังเสมอไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดหาย หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไป เธอต้องเสียไปฉันต้องกลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเสมอเกิน รักเสมอไป รักเหลือเกินรักฉันไม่มีใคร หวังเสมอเกิน หวังเสมอไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดฉากได้อย่างสวยงามครับผม
อ่ะยืนตรงกลางเลยค่ะลูกค่ะ
วัยรุ่นรวมตัวกันข้างหน้าเลยครับ
อันนี้วงสุดท้ายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกรรมการก็จะคนละนิดละหน่อย ทิ้งท้ายและทิ้งท้าย
ค่ะ
อ่ะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสิทธิพิเศษอะไรนะ
<laughs>
คือจะได้คอมเมนต์ทีละเครื่องไปเลย เออ สุดท้ายละ ปลาทูมันใช่ไหมลูก มันจริงๆ ชาแม่กลองของแท้ อร่อยอีกแล้วนะครับ มันวงนี้อร่อยนะครับปลาทู ชื่นชมนักร้องเอาอยู่ น้องๆเอาอยู่ entertain ดี energy ดี สูงยาวเข่าดี น่ารักดี เต็มสิบไม่หักเลยนะครับ ก็ด้วยความที่อาพอนักร้องเขา push ตัวเองออก มันก็จะทำให้วงอะเวลามองไปเห็นนักร้องอะเฮ้ยมันบ้าไปแล้วเว้ย เราต้องเอากับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าเพลงสองเพลงนี้มันมีความยากอยู่แล้วแบบตึ้งแล้วเพลงเนี้ยเอาจริงๆร้องยากนะครับแล้วมันแบบมันจะมีท่อนหยุดแล้วหนูจะต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็อืมไม่มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีจุดเพี้ยนเลยก็ก็แตะไปทุกเกือบทุกโน้ตนะครับ เยี่ยมเลยแล้วก็การ improvise การเอ่อ entertain หน้าเวทีโอเคเยี่ยมเลย ก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีของชาวแม่กลองคนหนึ่งนะครับ ครับก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเอาทีละตำแหน่งเลยอันนี้นักร้องไปแล้วชื่นชมครับ น่ารักเต็มสิบไม่หักเหมือนเดิมครับผม <laughs> เอามือกลองมือกลอง
สวัสดีนะครับ ครับ สวัสดีมือกลองด้วย เอ่อ ชื่นชมเหมือนกัน อ่ะวันนี้ได้ชื่นชมแล้ว ตัวเล็กนิดเดียวเองแต่ sound ดีครับ อ่า sound ดี แต่อาจจะมีเพลงที่สองที่พอมันเริ่มมันแล้ว เราก็ push ขึ้นแล้วก็ ไม่เยอะไม่น้อย อ่าไม่พยายามยัด จน มันชิงความโดดเด่นจากเครื่องอื่น ถือว่า โอเคครับ น้ำหนักดีเลยลูก อนาคต น่าจะไปได้อีกเยอะขอบคุณครับ
อ่ะคอมเมนต์เบสแล้วกัน ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับน้อง โอ้โห ต้องชื่นชมเลย ฝึกเหลือแค่เรื่อง การเล่นให้คมในเพลงเพลงแรกช่วงนี้มันเป็นฟังเป็นเพลง funky ก็ศึกษา funky ลูกแบบสั้นๆ ถ้าสั้นได้กว่านี้คมกว่านี้อีกเนี่ย จะเฟี้ยวกว่านี้อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> แต่ที่เหลือดีหมดละ ถือว่าเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร เล่นพอดี กำลังอร่อยเลยครับ อ่า ส่วน นักร้องก็ตามที่พี่ๆเขาคอมเมนต์กันนะครับ ก็ถือว่าร้องได้ดีมากครับ จะติดแค่เพลงเสียใจได้ยินไหม เวลาคำท้าย รักเธอมากเกิน มันจะแบบมันจะแฟดๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ อ่า เท่านั้นนะครับ อย่างกีตาร์เมื่อกี้ก็ ซาว เบาไปนิดนึง อ่าครับ ส่วนกลองก็ โอ้โห เด็กตีได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมมากแล้วครับ คีย์บอร์ดก็ทำหน้าที่คุมวงได้ดีครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเชิญอาจารย์อันดาคอมเมนต์ต่อนะครับ
โอเค นักร้องดีมากครับ energy ดี พลังเสียงแข็งแรง คือทำให้ภาพรวมทั้งหมดแบบดูดีมากเลย groove ทั้งวง แข็งแรงทั้งวง ตอนเปลี่ยนคีย์ transition เพลงแรกอะไรเงี้ย คือคือแข็งแรงมากอ่ะ มันมีเปลี่ยนหลายคีย์ถูกป่ะ แล้วก็แบบไม่ไม่หลุดเลยตอนเปลี่ยนอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็น อะไรที่เจ๋งมากนะ ก็เต็มสิบเหมือนกัน <laughs> เอ่อทีนี้เรามีตินิดนึงมือกีตาร์ เอ่อมือกีตาร์ครับ sound กีตาร์เวลาเวลาเล่นเสียงแตกอ่ะมันจะมีความจมจมนิดนึง แต่ทีเนี้ยพอมันจมปุ๊บ มันจะมีย่านบางย่านความถี่ที่มันไปกวนคนอื่นอยู่ พวกย่าน สี่ เค พวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้าง อะไรเงี้ยอาจจะต้องศึกษาเรื่องย่านความถี่ของกีตาร์แล้วก็ลองดูว่าเวลาที่เราเล่นแล้วมันเข้ากับวงภาพรวมยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้คือเรามีกีตาร์คนเดียวก็อาจจะไม่ได้ยากมากเพราะไม่ต้องมาดูแลเรื่องของแบบย่านความถี่ของมือกีตาร์อีกคนนึงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราค่อนข้างมีอิสระในการสร้าง sound เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องลองดูเรื่องที่เราบอกว่าแบบย่านบางย่านมันไปกวนคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง balance ดูประมาณนี้คำแนะนำขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเด็กๆเลี้ยวลงได้เลย
ครบแล้วนะคะอ่าลงได้เลยจ้า